โอเค ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Onefirst PRP แล้วตอนนี้ทุกคนอยู่ในเกม Poppy Playtime Chapter 1 นะครับผม โอเคพี่เพื่อที่จะเป็นการไม่เสียเวลางั้นเราไปกันเลย ชึบนี่ไปไหนนี่ไง จริงๆเกมนี้เขาเล่นกันมานานแล้วครับ
Hi,
แต่ว่า ผมเพิ่งมาเล่น
my name is Leith Pierre.
ชึบมาดูซิว่ามีอะไรบ้าง ไดโนเสาร์กินหญ้า มุงมิง น่ารักโห ไลท์บราวน์ ไปเลย E เปิดประตู โอเค ในนี้มีอะไรบ้าง มีอะไรให้หยิบหรือเปล่า เฮ้ย เตะได้ด้วยเหรอ เอ๊ะ เกมดี เกมเขาดี นี่ เตะได้ เกมดีต้องเตะของได้อย่างนี้ เออ นี่ต้องปากลัวได้อย่างนี้ นี่ โอเค ไม่น่ามีอะไรนะ โอเค งั้นลองไปสำรวจฝั่งนู้นบ้าง ยังไม่ได้ไปสำรวจฝั่งนู้นเลย นี่ อ๋อ เปิดไม่ได้ ต้องไปนู่นเหรอ แล้วมันจะผ่านยังไงอ่ะ แป๊บนึง เดี๋ยวขอไปดูฝั่งนู้นอีกรอบนึง อันนี้คือ รถไฟ อ๋อ เขียว ชมพู เหลือง แดง โอเค แล้วได้ละ เขียว ชมพู เหลือง แดง โอเค ในห้องนี้มีอะไรบ้าง อุ้ย เทฟ้า เทฟ้า ส่วนไหน อ๋อ นี่ไง โอเค หลังจากดูเทปสีฟ้าหมดแล้ว อันนี้ก็เปิด โอเค งั้นเดี๋ยว อันนี้ อะไร E หยิบ โอเค อ๋อ เมาส์ซ้าย เมาส์ซ้าย ชึบ นี่ไง ได้มือเทพมาแล้ว มาจะไม่กลัวแกหรอก ป๊อปปี้ นี่แน่ นี่แน่ ฉันไม่กลัวแกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใช่ตรงนี้เปล่า จื๊บ นี่ไง โอเค ได้แล้ว แล้วไปไงอ่ะ มีทางไปไหม ทางนี้เหรอ อ๋อ มันเปิดไม่ได้ แล้วทางนี้อ่ะ เอ้า เปิดไม่ได้ กระโดดข้ามได้เปล่า อ๋อ เอ้า ก็กระโดดข้ามได้นี่หว่า สะดุ้งหมดเลย ป๊อปปี้ เฮ้ยเพื่อน มายืนทำตรงนี้อ่ะ ยิ้มแฉ่งเลยนะเราอ่ะ อื้อหือ โอ้ซี โอ้โห ขายาวเข่าดี ตัวสูง อื้อหือ มาประเทศไทยนี่สาวรักเลยเนี่ย ไหนมาดูห้องนี้ก่อน ห้องนี้ให้มือแปะ1อัน โอเค จำไว้ จื๊บ มีอะไรบ้าง อันนี้2มือสีแดง โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าห้องนี้ก่อน อ้าว พัง อุ้ย เชี่ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ใครทำเหล็กตกเพื่อน อ๋อ นี่ไง กดปุ่ม กดปุ่มแล้วมันจะมาเปล่า อ๋อ เอ้เพื่อนสนุกแล้วนะดูดิ ร้องเพลงคนเดียวเลยเนี่ย โอ้ สนุกอยู่คนเดียวอะไรวะ เปิดชึบ นี่ไง ได้แล้ว ลองเดินไปก่อนแล้วกัน อุ๊ย เชี่ย อะไรอ่ะ ไม่นะป๊อปปี้ ทำไมทำอย่างนี้ ปล่อยฉันนะไป ป๊อปปี้ ไปได้ไหม ไม่ได้เหรอ จื้อตรงนี้ ตรงนี้เปล่า เออ ใช่นี่ไง มือจับ โอเค แล้วไงต่อ ใช่นี้ปะ อ๋อ นี่ไง เชื่อมได้ เชื่อมได้ ชื่อ โอ้เชี่ย อ๋อ เชื่อมไฟเหรอ ตอนแรกเหมือนเห็นว่ามันจะมีอันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ นี่ไง ชืบ โอเค ได้แล้ว แล้วไงต่อ เปิดได้เปล่า โอเค เปิดได้ละ เอาเฮ้ย แกจะหนีไปอย่างนี้ไม่ได้นะ ป๊อปปี้ เราไม่ได้ไฮไฟกันเลย อะไรเนี่ย ป๊อปปี้ โอ้โห เสียเวลาจริง เปิดได้แล้วปะ อ๋อ นี่ไง ได้ละ ได้ละ โอเค ไปกันเลย ชื่อ อุ้ยเชี่ย เล่นอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยว่าฉันไม่เข้าไปแน่ มันหายไปไหนเนี่ย อยู่นู่นเปล่า แจ๊บ แจ๊บ อุ้ยเชี่ยเชี่ย ไปครับ โอ้ยอุ้ย น้ำ โห ไอ้น้ำเสียงอย่างดัง หูแทบแตก ไปดีกว่า รีบไปดีกว่า จึ๊บ อุ้ย จะเอ๋ จะเอ๋ โอ้โห เพื่อน มึงแรงเยอะเกิน ถึงกับขั้นเตะถังขยะได้ปลิวขนาดนี้เหรอ อื้อหือ ตรงนี้มีอะไร สีส้มเหรอ ต้องไปหาเทปส้มอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าหาตรงไหน เอ้ย ลองขึ้นไปก่อนแล้วกัน อะไรเนี่ย อ๋อ เก็บได้ ใช่นี้ป่ะ อ๋อ สีฟ้า โอเค เฮ้ย แต่เหมือนเห็น จื๊บ ไม่ถึงว่ะ ทำไงดี คือสงสัยก็น่าจะต้องลงไปแหละ แต่เห็นสีเหลืองแล้วตรงนั้นหนึ่งอันชึบ นี่ไง ชึบ นี่ เฮ้ยโยเพื่อน แก้วซ่อนไว้ไหนเนี่ยป๊อปปี้บอกฉันมาดีโอ้ยขยับไปที่กล่องเยี่ยมมากโอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไง ไปยังไงเพื่อนไปยังไง อ๋อนี่ไงดันกล่องต้องดันกล่อง จึ๊บจึ๊บจึ๊บเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว จึ๊บนี่ไง ได้แล้วดึง กดค้างดึงได้ แล้วนี่มันชี้อะไรอ่ะ ข้างบนเหรอ เฮ้ยเพื่อนทำไมไม่ทุบกระจกออกไปวะเพื่อน อ๋ออันนี้ก่อนละกันนะ ชื่ออุ้ยเชี่ยอุ้ย เชี่ยป๊อปปี้ ไอโยเพื่อน ออกมาคุยกันดีๆก็ได้เพื่อนฉันไม่กัดหรอก เพื่อนอยู่นั้นใช่เปล่ารู้นะ โอเคใส่ไว้หมดเลยจิ้วจิ้วจิ้ว นี่ยังไงระบบทำงานแล้วอุ๊ยนั่นคืออะไรอ่ะ ใช่ถุงมือแดงไหม เออใช่ถุงมือแดงไหมวะ จืบ จืบ ใช่ถุงมือแดงถุงมือแดง นี่ไงได้แล้วต้องลงไปเหรอ เอ้าอ๋อกดตัว E กดใช้ตัว E นี่ไง ได้ละ อุ้ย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  อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ขึ้นไม่ได้อ่ะแล้วมันจะไปไง ชื่อ อ๋อนี่ไง นี่ก็ขึ้นไม่ได้ใช่เปล่าอ๋อนี่ก็ขึ้นไม่ได้ งั้น อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจึ๊บ นี่ไง ปึ๊บเกี่ยวโค้งมาโอเค แล้วก็กดสีแดงปึ๊บนี่ไงได้แล้วโอ้เชี่ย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 เข้าไปไหนอ๋อ โอ้โหนึกว่ามีตัวอะไรตามมาโอ้ตกใจหมดเลยไป กดวิ่งไม่ได้ด้วยนะ มันบังคับสไลด์ โหมืดเกินเพื่อนมืดเกินมืดเกิน ไม่ใช่อะไรอะไรอ่ะ ไม่เชื่อ เอ้ยโยตุ๊กตาอย่านะยิ่งเป็นคนกลัวตุ๊กตาผีอยู่ โอ้โหตุ๊กตาเยอะแท้ ชื่ออะ เพื่อน มันไม่บาดเท้าเลยเนี่ย ครับ อันนี้มาตรงมันแหลก อุ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้เทปชมพู แล้วข้าพเจ้าจะหาได้จากไหนล่ะเอาเจ้าเอ้ย จึ๊บ โอเค ไม่เลื่อนกลับใช่ไหม โอเคไม่ได้เลื่อนกลับ คุย คืออะไร จึ๊บ อันนี้สองอัน มีอยู่สองอัน แล้วมันมีอันนี้อยู่หนึ่งอัน เอ ชึบแป๊บนึงนะขอลองก่อน ชึบดูดมา คล้องอันนี้ คล้องอันนี้ ไม่ถึงอ่ะจะแบบนี้แหละ นี่ไงน่าจะแบบนี้แหละถูกแล้วนี่ไงได้แล้ว ชึบ นี่ไง ได้ยัง ทำไม่ได้วะ อ๋อนี่ไง power on power เปิดแล้วฟึบ แล้วไงต่อ อุ้ยเชี่ยเชี่ยดังเกิน โอ้โห ใจแทบหาย สวัสดี เย้น้องหมาผึ้งจึ๊บเก็บ เก็บเก็บ โอเคได้ละก็ เอาตุ๊กตาไว้ตรงนี้จึ๊บ โอเค เปิดทางแล้วเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย อุ้ยเชี่ย อุ้ยเพื่อนแม่งดูหน้ามันดีดูหน้ามันดีไปทางไหนอ่ะอ๋อทางนี้ทางนี้ เชี่ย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  เชี่ยสวยแล้วสวยแล้วไปทางไหนอ่ะ ทางซ้ายทางซ้ายไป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  อุ้ยเชี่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 ย เชี่ยมันโคตรใกล้เลยมันโคตรใกล้เลยมันโคตรใกล้เลย โค้ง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 ปึ๊บลง ยังไงต่อเดินตรง โอ้ยมันโคตรใกล้เลยอ่ะมันโคตรใกล้เลยอ่ะ ชื่อเสียงอยู่ข้างหลังเลย กระโดดอุ้ยทางนี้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  ทางนี้ทางนี้เชี่ยเชี่ย โอ้ยเชี่ยโคตรใกล้เลยโคตรใกล้เลย ไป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 อุ้ยเชี่ยมันตามมาแล้ว เร็วรีบวิ่งเร็วสิวะอุ้ยนี่นี่นี่ ชึบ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  เชี่ยผิดทาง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  เชี่ยเชี่ย อะไรอะไร เชี่ยเชี่ยมันตามมาแล้ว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  มันมาแล้วผมมันวิ่งช้าจังเลยวะเพื่อน มึงวิ่งช้าจังเลยวะเพื่อนมึงวิ่งช้า เร็ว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  รอดแล้วรอดแล้ว โอ้ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ ชึบ อุ้ยเชี่ยเชี่ย เออป๊อปปี้ตาย สมหน้าไล่กุยนัก ไม่รู้แล้วว่าข้าเป็นใครอ่ะ เฮ้ย เว้ยเว้ยศพมันอยู่ไหนวะ เอ้ยศพมันอยู่ไหนเนี่ย ช่างมัน แต่ชื่อคือมันตายแล้วไปไหนต่อ อุ้ยเทป ชึบ มาดูทางขวาก่อน กันต่อเลยจังหวะนี้ ไปกันต่อว้าวจบไปยังเนี่ย ป๊อปปี้มันตายแล้ว สมหน้า ปิดด้วยปิดด้วยโอเคเดี๋ยวป๊อปปี้มันตามมาจะได้รู้จะได้เสียงเปิด ชึบ ชึบต้องค่อยย่อง เผื่อไม่โตเลยข้างนี้จะได้ไม่ต้องมีเสียง เชื่อทำไมทางมันยาวจังวะ ไม่สนละปิดตาวิ่งแล้ว มาดิผีก็มาดิครับก็มาดิครับ ชื่อมาดิผีก็มาดิอุ้ยหยุดแล้ว อ๋อโอเค ห้องอะไรวะแดงๆไม่ค่อยน่าไว้ใจ ห้องแดงๆจะไว้ใจได้กา อ๋อนี่ไง ตัวต้นเรื่องหรือเปล่าเนี่ย เปิดได้เปล่า หาอาวุธสักชิ้น เอ๊ ชึบ หาอาวุธสักชิ้นมีไหม เตียงนอนของมันเหรอจับกดน้ำได้ไหมเนี่ย ไอตัวต้นเรื่อง หวังว่ามันจะไม่แดกตับผมนะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย เรียบร้อยไม่น่าไว้ใจมันเลยโอ้กูตายเชี่ย ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนผู้ชมทุกคนที่มาดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับโอเคแล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยครับโอเคไปแล้วจ้าเย้ฮู้